สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง <coughs> โอ้ ทางเข้ามาในเดิ่นพี่น้อง บ่ทันเกตเนาะ กำลังแห้งพี่น้อง มื้อนี้ท้องฟ้าสดใสพี่น้องเอ้ย เห็นแดดแน่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้เริ่มโครงการเฮาแล้วพี่น้อง บาดนี้ เห็นแดดแล้ว เคิกมาหลายมื้อแล้วเด้นี่พี่น้อง เคิกมาสองสามมื้อแล้ว บ่ได้เฮ็ดหยังนี่ ดินแห้งดินไข่แล้วก็เฮ็ดแล้วบาดนี้ เขาเจ้าถางป่าพี่น้องเอ้ย ถางไปได้ไกลเติบนะ ออกมาเบิ่งพี่น้อง เขาเจ้าว่าเขาเจ้าอยากเบิกเงินว่ะ เจ้าจะขอเบิกเงิน เขาเจ้าถางได้หลายเติบนะ ตั้งกันจนขาดพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าถางฮอดเลย โอ้ย สุ่มเขาเจ้า แปลนคักเลยเด้บาดนี้
พี่น้อง เอาตอนออกงาม
ตะกี้มันคาตอนบ่ เขาจะเอาเลื่อยมาตัดตอนบ่
ตอน ตัดกะพันแล้วมันก็จะเป็นอะไรแล้ว มันมีรถมาได้คุดออก
นี่บ่แนงมันนี่บ่ได้ มันยังสิเกิดจะได้นี่
เออ ยังอยู่ปั้น
จักคนเฮ็ดมื้อนี้ซุเพิ่น เออ ฮะ พ่อเอาลีติ ห่วย ถ้าสร้างว่าแท้ฮอดหัวแล้วว่าซั่น สมาสิเก่งแท้
โอ้ มันสิขุด
โอ้
ไม้น้อยคือจั่งสิให้เพิ่นเอาออกนะ
โอ้ มันไม้อันหลายพี่น้องเอ้ย
มันยังหลายโพด มันหนาโพด
นี่พอแล้ว ม่อนนี่นะ จงไว้จั่งซี้แหละ พอดีงามแล้วอันนี้นะ
เออ มันบางก็จั่งสิไคอยู่แล้ว อันนี้มันยังหนาโพด ก็เลยให้เพิ่นเอาย้อนออกนำ
ม่อนนี่เนาะ ได้ยังในของนี่ลุง บ่ได้เฮ็ดติ บ่ได้เฮ็ดติ
ได้แล้ว เป็นกระต่าเช้านี่
กระต่าอีกแล้ว
เอาเลย ได้สนะ
คือเป็นเอาไปเฮาแกงซะนะ
เอาแล้ว มีคนพอดีนั่นนะ
โอ้ย มีได้เป็นกระต่า บ่เห็นได้แกงเนาะบาดนี้ ที่ไปเก็บทางใดอีกมื้อแลงนะ
หัว จังหวะนี้เด้อ
เออ ฮอดพุ้นแล้วเนาะ
นี่เฒ่าซุมมันน้อยนะ เอาออกเลยเด้อเฒ่าเด้อ
เออ เออ
ลำมันน้อย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เอาออกมันบาง
บ่ได้ออกมา บ่ได้ออกมานาจักมื้อวะ สองมื้อบ่ มาบัดนี้เพราะว่าซุเพิ่นเฮ็ดฮอดพุ้นแหละ ผู้ ไผพ่อใหญ่นวลบ่อยู่พุ้น
ตัวสำคัญ
เราเป็นคนถาง คือจะเป็นคนสีดต่อบ่ ดูดิ เพิ่นสีดออกแต่ปลายมันนี่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เออ สีดออกแต่ปลายแล้ว บัดแล้วแหละ ซุเจ้ามาพันเอานำก้นแม่นบ่ เออ
ไล่หลัง
เออ มีผู้ถางไปก่อน มีผู้นำหลัง ทางหน้าสี่ เออ ทางหน้าสองไปเด้อ เออ เขาเจ้าคุ้งพี่ละเด้อ
งอดเด้ ทางหน้ามีแต่เขาเจ้าถางออกแล้ว แต่เขาเจ้าสิพันออกให้เบิดนี่ พันให้ซุมหนึ่งสิ บ่ไหวดอก มันหนาหลายกะ
ยังได้เห็ดนะ ยังได้กินอยู่ เห็ดนะ
นี่คือจั่งสิเอาออกเบิด มันหนาหลาย
มันหนา มันหนา แต่ว่าเอาออกจั่งซี้ เห็ดนี่ยังสิเกิดนี่ เห็ดนี่
เออ ดีดอก
เกิดนะ
แต่ว่าสิเกิดน้อยกว่า คือจั่งพวกมันพันเอาโลด มันบ่เป็นประโยชน์ให้พันเอาโลด ไม้ปิ้วนี่ก็เอาออก
เฮ้ย เห็ดเผาะใจ ใจเห็ดเผาะ
มาคิดอะไร
โอเคนะ มันหนาน่ะก็บอกให้เราพันออกนะ กงไม้น้อยจิ้มๆกันอยู่แท้นี่ เราออก แป้นละได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ แป้นละได้บาดนี้ สองสอดละได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ไผเข้ามาเห็นหยังก็ส่องเห็นละได้บาดนี้ ส่องเห็นส่องสอดละได้บาดนี้ เฮาก็ออกมาเบิ่งพี่น้อง ออกมาเบิ่งหยังคือก็บ่แม่นว่าออกมาคุมเขาเจ้าดอกพี่น้อง ออกมาเบิ่งความเรียบร้อยว่าเขาเจ้าอันเฮ็ดให้เกลี้ยงอยู่บ่นะพี่น้อง แต่ว่าเรื่องช้าเรื่องไวนะก็สุดแล้วแต่เขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดเหมาเด้พี่น้อง มีแต่เฮาน่ะออกมาเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้คักบ่นะพี่น้อง แบบตามที่เฮาต้องการบ่นี่ ที่ออกมาเบิ่งนี่ เออ คุ้งป่า คุ้งสนนี่แหละเนาะ ได้พี่น้องเอ้ย สนที่ฮอดแดนนี่ แดนละหัวนี่ แล้วบาดนี้อีกพายลุ่มนี่พี่น้อง
พายลุ่ม
เขาเจ้าขอเพิ่มอีก 1,500 พายลุ่มนี่
เบิ่งพายเนี่ยมันหลอดก่อน พายลุ่ม
เพราะว่าเฮาแบ่งเฮ็ดเป็นดอนเป็นดอนเด้พี่น้อง เพราะว่าป่าน่ะมันป่าหนา บ่แม่นป่าบาง มันเป็นป่าต้นไม้ใหญ่
มีแต่เขตนี่แหละหลายกว่าหมู่ป่า มีแต่ตัวเดียว มีแต่หน้าตรงนี้แหละหลายกว่าหมู่ มันบ่มีไผมาต้อง
บาดนี้สมมุติว่ามีผู้อยากขอไม้นี่บ่ได้เลยได้บาดนี้ ให้บ่ได้เลยได้บาดนี้ งดการให้ไม้เลยได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้คันเฮาได้ถางออกแบบซี้เลย เพราะว่าคันมีอิหยังก็มีการมีงานก็เขาเจ้าสิมาขอไม้หั้นเด้พี่น้อง บัดนี้บ่ได้ให้แล้วบัดนี้ ให้บ่ได้แล้วบัดนี้ ไม้เฮาบางแล้วเด้ เฮาก็สิจงไว้ใช้งานของเฮาเนาะเฮ้ย
มันสิเป็นห่มเป็นเห็นหยังบ่พัดปีก
เขาเจ้ายังบ่ทันพันออก เขาเจ้าแบ่งหน้าที่กัน ป่าดอนทางลุ่มยังว่า อัน ผัวยายแปรเพิ่นยังหับคือเก่าพี่น้อง ยังหับเหมาคือเก่า ดอนนั่นลุ่มข้างทางพุ้นนะ เพราะว่าคือว่าแหละเพิ่นก็อยากได้เงินหั้นนะพี่น้อง ก็เลยยังหับคือเก่า แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่สะดวกมาเฮ็ด แล้วบัดยังขึ้นมาชุดหน้านี่แล้วเนี่ย 3,000 บาทนี่พี่น้อง ชุดขึ้นไปนี่ แต่ว่ายังบ่ทันแล้วได้นี่ เขาเจ้าบ่ทันตัดไม้ที่เขาเจ้าฮ้อนออกให้แล้วนี่ ยังบ่ทันแปลนคักปานใดนี่ แล้วพายข้างไฮ่นาทางนั้นพี่น้อง ของป่ามะนา
ยังมารับขุดตออีกบ่เนาะ
พายข้างไฮ่นาทางนั้น
แล้วขุดตอออก
แล้วมื้อนี้ป่าทางลุ่ม เดี๋ยวสิถามลุงเสิร์ชก่อน เราว่าอยากขอเพิ่ม 1,500 บ่
เว้าอยู่ลุ่มพุ้น
เขาลงเบอร์บ่เสีย
ภาษาเดียวกันนี่ บ่ติเนาะ เออ เขาผังเลยเนาะ
คลิป
ทางพุ้น
ทางนั้นมันก็ยังบ่ได้หนาปานใด๋พ่อเฒ่า ทางนั้นบ่ได้หนาปานใด ก็ซอดไฮ่นาเลย อีหลีหั้นแหละ ย่างมันยังบ่ได้หลายนี่ ยังหนาแต่ล้อมทั้งเทิงข้างทั้งนี้ก็หนานะ แนมไปก็ซอดไฮ่นาล่
ะ เว้าตัวลุ่มพุ้นติ 1,500 อยู่ลุ่มสุดพุ้นน่ะ เลาะแคมห้วยไปพุ้น แคมมัน อันนั้นหัวไปพุ้นบ่เฒ่า เดี๋ยวมานอนลุ่ม นอนนี่
ดอนลุ่มมันสิมีพี่ช่างบางๆหนึ่งหน่อยๆหนึ่งอันนั้นน่
ะ ก็จะเอารถไปถือ
เออ มันสิมีอันน่ะ อิหยังอันน่ะ ดอนลุ่ม มันสิมีขี้ม้าอิหยังอันน่ะ แล้วเบิ่งนู่นหินแห่ อันป่ามะยอมมะแยม
นี่มันบางแต่นี่ นี่ ตัวนี้ มันบางนี่ ตัวนี้ ลุกมามันก็หนาเติบได้นะ มันกว้างลงไปพุ้นอีก
<laughs> 1,500 เออ เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อเฒ่าเฮาจั่งสิบอกเจ้า เจ้าก็บ่ทันแล้วดอกเนาะ ยังหลายเติบอยู่ทางพี้ก็ดี เพื่อสิให้มันอันน่ะ เพื่อสิตัดตัวน้อย เออ เออ
เสาคอกงัวก็ได้
อ้าว พี่น้องเอ้ย บาดนี้ เอาเงินให้จุเพิ่นละ จุเพิ่นเบิกเงินไป 1,000 บาทพี่น้อง เลิกก็เสียมื้ออื่น บ่ได้ยาก ประกันภัยนั่น ศพพ่อเฒ่าต้าเขาเอาลงมื้อฮือ ส่ำนี้แหละเด้อจ้า พี่น้อง สบายดีจ้า